ชาวราศีมังกรทุกท่านวันนี้เราก็ได้มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรา นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ภายในช่วงของเดือนพฤษภาคมว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงนี้สำหรับในช่วงของเดือนพฤษภาจะมีโชคมีลาภอย่างมากมายชาวราศีมังกรนั้นรู้สึกว่าดวงของท่านจะดีจะมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการทำมาหากินการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรย่อมจะมีผลดีและจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนับว่าในช่วงของเดือนพฤษภา ชาวราศีมังกรนั้นจะเป็นคนที่โชคดีมีโชคมีลาภมีบุญนำพามีวาสนาสูงส่ง ในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่ล้วนแต่จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาตัวท่าน การงานก็ถือว่าดีชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะหยิบจับอะไรทำอะไร ก็จะมีผลดีจะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นงานทุกชิ้นงานทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ท่านทำก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองและจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูเจ้านายของท่านก็ให้การสนับสนุนท่านในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกร จะทำอะไรก็จะเป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไป รวมถึงในเรื่องของเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องก็ให้กำลังใจ ชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนพฤษภานับว่าเป็นโอกาสทองของท่านนั้นเข้ามาถึงแล้วท่านจะร่ำรวยท่านจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ชาวราศีมังกร นับว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านหลายช่องทางการเงินการทองก็มีการหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยัน ท่านยิ่งทำงานเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านท่านจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้าน ต่างๆในช่วงนี้ก็จะมีคนให้กำลังใจและมีเพื่อนฝูงเข้าร่วมทำงานช่วยกันสนับสนุนท่านในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จ อีกเช่นเดียวกันไม่ว่าจะลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายหรือจะทำอะไรสักอย่างก็จะมีผลดีเกิดขึ้น ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของดวงชะตาของชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งได้ดวงของท่านบางท่านนั้นได้เป็นเศรษฐี มีเงินมีทองหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จบางคนร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ เรียกว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ดวงของท่านจะมาแรงทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆการเงินการงานก็มีเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกรจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆทั้งนั้นในเรื่องของดวงชะตาราศีแล้วต้องยกให้ชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนพฤษภาจะมีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายอาทิในช่วงของวันที่13นี้จะมีดาวพระฤหัสนั้นเข้าสู่ราศีเมถุนอันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีมังกรนั้นประสบกับสิ่งดีๆท่านเคยสมัครงานอะไรเข้าไว้ ในช่วงก่อนนั้นและในช่วงนี้ท่านจะได้ข่าวดีท่านจะได้ทำงานที่ท่านตั้งใจหรือท่านสมัครเข้าไว้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการบางคนนั้นเบื่องานเก่าๆอยากจะย้ายหางานใหม่ๆในช่วงนี้ก็ย่อมเป็นไปได้ท่านอยากจะได้อะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะอยู่ในช่วง ที่ดวงของท่านนั้นกำลังมีความโดดเด่น ในเรื่องของการงานถือว่าดีเงินทองก็มีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านลงทุนอะไรก็จะมีกำไรเป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นรวยรวยแล้วก็รวยอีกรวยเรียกว่า ไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็มีชาวราศีมังกรนับว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ท่านมีโชคมีลาภอย่างมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่ท่านเคยคาดคิดหรือว่าเคยคะเนว่าไม่ได้ท่านก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านว่าทำยากก็จะทำได้ในช่วงของเดือนพฤษภาถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะผ่านไปได้ด้วยดีผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงของเดือนที่แล้วหรือว่าในช่วงก่อนนั้นชาวราศีมังกรดวงของท่านจะยังไม่ค่อยดีท่านเคยล้มลุกคลุกคลานมาตลอดทำอะไรก็มีแต่คนคอยขัดขวางหรืออีกอย่างหนึ่งในช่วงก่อนนั้นจะหยิบจับอะไรก็มีคนรังเกียจมีคนเอารัดเอาเปรียบท่านอยู่เรื่อยๆทำการงานอะไรก็ไม่ได้ดิบไม่ได้ดีช่วยเหลือสังคมก็มีคนมีแต่คนคอยอิจฉา แต่ต่อจากนี้ไปดวงของท่านนั้นจะดีทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือและให้การสนับสนุนท่านการงานของท่านจะโดดเด่นหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยช่วยเหลือท่านชาวราศีมังกร นับว่าดวงของท่านนั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงของเดือนพฤษภาคมที่มีดาวพระฤหัสนั้นเข้าสู่ในราศีเมถุนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะราบรื่นดวงของท่านจะดีการทำมาหากินและสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจิตใจของท่านก็จะมีความสงบสุขทำอะไรก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนพฤษภาในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีโชคมีลาภการงานการเงินก็ถือว่าดีโชคลาภก็มีตามมาเพราะฉะนั้นถือว่าชาวราศีมังกรนั้นท่านผ่านอุปสรรคผ่านสิ่งที่เลวร้ายมาได้ในช่วงต่อไปจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเกยตัวท่าน ชาวราศีมังกรนั้นในช่วงต่อไปนี้จะมีดียิ่งทำอะไรก็ยิ่งมีคนให้กำลังใจและมีสิ่งแวดล้อมที่ดีๆ บุญทานที่ท่านทำนั้นก็จะมาเสริมดวงให้ท่านมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมทุกสิ่งทุกอย่างนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านทั้งนั้น การงานดีการเงินดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาก็ถือว่าจะมาหาท่านในช่วงของเดือนพฤษภาคมในเรื่องของความรักความใคร่อีกเช่นเดียวกัน ท่านใดที่ยังเป็นโสดหรือว่ายังเป็นหนุ่มเป็นสาวยังไม่มีคู่ครองท่านจะเจอเนื้อคู่ท่านในช่วงของปลายเดือนพฤษภานี้ท่านจะเจอเนื้อคู่เนื้อคู่ของท่านจะเป็นคนดีเป็นคนที่มีฐานะเป็นคนที่เรียกว่ามีความรู้มีประสบการณ์ที่ดีถ้าหากว่าอยู่เย็นถ้าหากว่าอยู่ด้วยกันก็จะอยู่เย็นเป็นสุขธรรมาค้าขึ้นท่านจะร่ำรวยมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำอีกเช่นเดียวกันก็ถือว่าดวงของท่านนั้นอาจจะเจอเนื้อคู่ในไม่ช้านี้สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขกันยิ่งยิ่งขึ้นไปบางท่านบางรายนั้นอาจจะมีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้สิ่งดีๆจะมีเข้ามาหาท่านแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงของปลายเดือนในเรื่องของท่านต้องระวังนั้นก็เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่าถ้าหากว่าท่านจะให้ใครเขาหยิบเขายืมก็ต้องดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะให้เขาไป ถ้าหากว่าเราใจอ่อนให้เขาหยิบเขายืม ในเรื่องของการเงินการทองอาจจะไม่ได้คืนเราจะเสียใจในภายหลังก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของการเงินการทอง สิ่งของมีค่าอันนี้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดี การทำงานอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคนอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะมีการพูด อย่างโน้นพูดอย่างนี้บางทีก็พูดดีเป็นร้ายพูดร้ายกลับกลายเป็นดี เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคนอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังในเรื่องของความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันบางคนก็คิดไปอีกอย่างหนึ่งบางคนก็คิดไปอีกอย่างจะทำให้งานของท่านนั้นเกิดการล่าช้าได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องระวังก็คือในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคม ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราสรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีมังกรสิ่งดีๆจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอท่านได้รับฟังให้กันอีกต่อไป การฟังนี้นั้นก็เป็นเพียงชี้แนะแนวทางเพื่อให้ความสว่างไสวการดูดวงนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะว่าเราดูโดยส่วนรวมเราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกันเมื่อฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาเสนอท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี